รู้เลยว่าเขาแต่งเพลงถ้าเราเป็นผู้ชาย เพราะว่าคีย์มันร้องยากมากสำหรับผู้หญิงมันสูงมากเลยอะ
มันออกเป็นมาร์ชหน่อยเนาะ ส่วนพี่จ๋าพี่จ๋าทำหน้าที่เลยเหรอคะ
โอเคขออนุญาตเปิดกินนะ อุ้ยแต่โบจะเสีย ไม่กลับบ้านนะ
ไม่เสีย มันเป็นของทั้งหมดเลย
ค้อนอ่ะโดนคนอื่นไม่คนอื่นคันอื่นอ่ะเขานึกว่าขับเร็วแต่ไม่ได้เร็ว
ไม่เร็วจ้ะวันนั้นตามออกมาค่ะ ปากซอย
พี่น้องอ่ะ
ก่อนนะ กินแต่แบบติ้วอยู่
แล้ว
อร่อยไหม
อะไรหรอ
ชอบ
มันเข้มข้นอ่ะ
เอ้ยมีคนมีคนบอกว่าอิ่มอยู่
นี่คนนี้ไม่เคยกิน
ลองป่ะ
เออจ๋าเลยจ๋าเลยแล้วเราขอถ่ายนะจ๋าตอนทำหน้าจริงใจด้วย
ทำหน้าอร่อยจริงๆอ่ะพี่จริงๆพี่ชอบนะ แต่ว่าต้องกินน้อยๆอ่ะโบ
พี่เพนไม่ยิงพี่จ๋าเลยพี่เพนยิงหนูอะ
เออว่ะทำหน้าจริงใจนิดนึงอร่อยไหมคะ อร่อย
ขอน้ำด่วน
ขอน้ำพี่น้องสาว
ต้องกินหลาย ๆ ชิ้น อ้าว สวัสดีค่ะพี่ปอพี่อะไรนะ
เขาดาวที่ไหน
ไม่รู้ค่ะไปกับเพื่อนหาที่ไปทานข้าวกันเลย เดี๋ยวดูก็คงไปเรื่อยเปื่อย
ไป
ขอติดต่อ
ซี ดี ซี ดิ วันนี้หลายคนนะ
ตอนแรกก็ไม่รู้ ตอนแรก ไปไหมคะ ตอนนี้มายังอ่ะ ขำๆค่ะกินเบาๆลองท้อง เดี๋ยวมื้อหนัก
อร่อยไหม เป็นขนมที่อร่อย
มันเข้มข้น มันเป็น
buffalo
ปาปริก้า แล้วก็พวกเครื่องเทศ
ชอบไม่ใช่มันเป็น buffalo wing ถ้าคนแบบชอบกิน buffalo wing เราจะรู้สึก appreciate มันมากขึ้น buffalo wing ที่มันแบบว่าเปรี้ยวๆไก่เปรี้ยวๆอ่ะ
buffalo เพราะ buffalo wing เมืองไทยมันไม่เปรี้ยวไง
รู้สึกว่ารสจะมา
ก็หมัก
เรือสมิ
เออ ที่วันนั้นกินแล้วแทบพุ่งอ่ะ แต่ชู
ชอบ
เพราะชอบกินพวกอะไรสลัดแบบ balsamic ใช่ป่ะชอบกินแบบน้ำสลัดแบบ balsamic ชอบกินแบบซีซ่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ก็ได้
เพราะรสชาติมันเหมือนกันเลยอ่ะ
อร่อยอยู่นะ
พี่นึกว่ากินน้ำส้มอ่ะ
Buffalo wing เมืองไทยอ่ะพวกแบบพิซซ่าคอมพานีไก่ที่มันเป็น buffalo wing มันจะเหมือนแบบปีกไก่น้ำแดงไงโบมันจะไม่ใช่รสแบบนี้ไงเราก็จะแบบ
อ๋อ อันนี้มันจะแบบที่อเมริกาพวกร้านพิซซ่าอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบแต่ถ้า buffalo wing จะเป็นเผ็ดนิดๆแล้วก็เปรี้ยว
อืมเออมันคนละรสเลยอ่ะ
อร่อยมากๆเอามาทำเมืองไทยอ่ะ
เออ
ขายไม่ได้ ทำทำไม
ทำขนานกับเบอร์เกอร์ ทำขนาน ชิงกับเบล
แล้วก็เป็นรูปแบบกระดิ่ง
เออ
เป็นสัญลักษณ์ร้าน แล้วก็ซานตาคลอส เพราะว่า symbolic ว่าซานตาคลอสนำของขวัญอะไรก็ได้มาให้ทุกคนเพราะฉะนั้นเป็นร้านที่แบบมีทุกอย่างกินอะไรก็ได้
ดีจ้ะ
จินตนาการเป็นเลิศ
อยากกินอะไรกิน
เปิดเลย
สวัสดีครับ
อืมอิ่มแล้ว
ลองท้องก่อนนะ
โอ้นี่ลองท้อง กินอยู่ ห่างกับผมไม่ถึงช่วงตัว ต้องต้องการหนักเท่าไหร่
ดิ้นดิ้นอยู่ตลอดเวลา แล้ว เดี๋ยวอ้าปากเราอยู่มันเข้าปากแล้วเนี่ย
เมื่อกี้บินอยู่
เราก็ต้องดักคอมันก่อน ที่ไม่กล้ายิ้มเพราะอะไรไม่ใช่หรอกนะ ไม่รู้มีอะไรต่อ
เอ้าคนแล้วทำนี้อะไรล่ะไม่ใช่คนใช่ไหม ฝั่งนี้สามารถหลบให้เราได้ คนเต็มเลยฝั่งนี้ไม่ใช่
แก้วด้วย